อ่านอะไรอยู่เหรอคะ
พี่จุนซาเขาบอกว่าไม่ชอบเธอเลิกอยู่กับเขาสักทีได้ไหม
ใช่ครับ ผมบอกคุณแล้วว่าหัวใจของผมเนี่ย มีแต่คุณยากัน
เข้าใจหรือยัง เจ็บนะพี่
มันโนอีกแล้วไง
โห นึกว่าเรื่องจริงอะเมื่อกี้ ฟินสุดๆเลยอะ
อืมอ่ะเอาป้าไปแขวนได้เวลาเปิดร้านละ ไป
คุณจียอนครับเป็นไงบ้างครับทำงานมาหลายวันแล้วชอบไหม
ก็สนุกดีค่ะ เจออะไรใหม่ๆทุกวัน
ใช่ครับเหมือนผมเลย ชอบเวลาที่ลูกค้าดื่มกาแฟครั้งแรกในแต่ละวัน
ทำไมอะคะ
คือเราจะรู้ได้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบกาแฟที่เราชงนะครับ ถ้าเกิดเขาชอบกาแฟที่เราชงเนี่ยเขาจะทำหน้าตาแบบนี้
<laughs> คุณช่างสังเกตจังเลยนะคะ
แล้วคุณรู้ไหมครับว่าครั้งแรกที่คุณมาดื่มกาแฟที่นี่เนี่ยคุณทำหน้าตายังไง
ยังไงคะ ใช่เหรอคะ
<laughs> ผมล้อเล่นครับผมจริงๆคุณทำหน้าตาแบบนี้ครับ
ค่ะ
ดูสิ จุนซาจะจำฉันได้ไหม อุ๊ย โอ้ย อุ๊ยลืมอัพไอจี วันนี้ ปลอมตัวมาจับผิดอดีตแฟน ถึงจะดูแก่แต่ก็น่ารักฝุดๆอ่ะ 주문 도와드리겠습니다
ขอคิดดูก่อนนะว่ามีอารมณ์กินหรือเปล่า
คุณยายเป็นคนไทยเหรอคะ
ไม่ใช่ยายเป็นคนเกาหลี
อ้าว แล้วทำไมพูดภาษาไทยได้ล่ะคะ
งั้นเป็นลูกครึ่งก็ได้
อ๋อ ค่ะ งั้นตกลงยังไม่รับอะไรนะคะ
죄송합니다
ขนาดจุนซางจำเราไม่ได้เลย
ใช่ป่าววะจะปลอมตัวมาหลอกเราแต่ดันอัพรูปลงอินสตาแกรมซะงั้นฉลาดจริงๆ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ยุนอาครับปลอมตัวเป็นคนแก่มานั่งอยู่ตรงนู้นนะ
คุณรู้ได้ยังไง
อัพรูปลงอินสตาแกรมนี่ไง
คุณยูนะเขาคงรักคุณมากนะคะ
ไม่รักหรอกครับเขาแค่อยากเอาชนะผมมีเรื่องให้คุณช่วย
ชื่ออะไรคะ
คุณช่วยไปเปลี่ยนป้ายหน้าร้านเป็นคำว่าปิดให้หน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวผู้จัดการว่าหรอก
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองขอโทษนะครับร้านปิดแล้วครับ
อ้าวร้านเพิ่งเปิดแล้วทำไมรีบปิดล่ะ
พอดีเครื่องทำกาแฟมันเสียนะครับวันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆแต่ถ้าไม่เชื่อเนี่ยลองเดินไปดูป้ายหน้าร้านก่อนก็ได้นะฮะ
หรือว่าจุนซารู้ว่าเป็นเราเลยหาเรื่องให้เรากลับแต่ถ้าเขาจำเราได้ว่าเป็นเราก็ต้องทักเราแล้วสิเอ๊ะหรือว่าเครื่องทำกาแฟจะเสียจริงๆ
อ้อ closed มุนดัดอัดแน่
เห็นไหมครับลูกค้าเห็นป้ายหน้าร้านยังเดินกลับเลย
ได้ได้ได้งั้นยายกลับก่อนนะ
แค่นี้ก็สำเร็จแล้ว
<laughs> มันไม่สำเร็จหรอกจุนซา
เรียบร้อยแล้วครับ
เจียนขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ครับ
มานี่เลย ฉันมีเรื่องจะถามเธอ จุนซาเขารู้แล้วใช่ไหมว่าฉันปลอมตัวเป็นคนแก่ คุณยูนะ ไม่ต้องทำมันเป็นตกใจเลยนะฉันรู้ว่าเธอรู้
จียอนไม่รู้เลยค่ะ
ทำไมจุนซามาทำงานที่นี่ เขาแอบชอบใครอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
หรือว่าเขาแอบชอบเธออยู่อะ
อ้าวยุนอานี่คุณเองเหรอ
ไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เลยนะฉันรู้ว่าคุณตั้งใจไล่ฉันกลับตั้งแต่แรกอะ
ใช่ผมตั้งใจ
ทำไมคุณต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วยอะ
ยุนอาฟังผมนะ ถ้าคุณทำตัววุ่นวายแบบนี้เนี่ยผมจะไม่ยุ่งกับคุณอีกเลย
ก็ได้ ฉันจะนั่งอยู่เฉยๆจะไม่วุ่นวายกับคุณโอเคไหม
ไม่ คุณควรจะไปหาอะไรทำที่มีประโยชน์กว่านี้ ไม่ใช่เอาเวลามานั่งทำอะไรแบบนี้
หมายความว่ายังไงเนี่ยตัวเอง
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
หรือว่าคุณแอบชอบยายนี่อ่ะ
ทำไมผมต้องบอกคุณด้วย ขอโทษนะครับที่ทำโทรศัพท์คุณพัง
ไม่เป็นไรค่ะไม่ใช่ความผิดของคุณ
เป็นอะไร
อกหัก
อกแบนขนาดนี้ก็คงหักบ้างแหละ
พี่แจฉันว่าคุณจุนซาคงต้องชอบคุณจียอนแน่ๆเลยอ่ะ
ฉันว่าถ้าแกยังยุ่งเรื่องของชาวบ้านอยู่นะแกต้องโดนไล่ออกแน่เลยอ่ะ
พี่นี่จริงๆเลยนะไม่ปลอบใจฉันก็ทีนึงแล้วยังมาใช้อำนาจข่มขู่ฉันอีกอ่ะ ไอพี่ขี้ทู่
แปลว่าอะไรวะ
ไม่ได้เรื่อง เอาเอาน้ำไปทิ้งเลยไป
อะไรวะ
คุณจุนซาต้องไปอธิบายคุณอยู่นะเข้าใจนะคะ ไม่งั้นคุณอยู่นะก็ไม่ยอมจบแน่ๆ
การที่จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยผมว่าอยู่ที่คนคนนั้นเขาจะเลือกมากกว่านะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจค่ะ
เห็นไหมล่ะครับ ผมยังไม่ได้อธิบายอะไรให้คุณฟังเลยแต่คุณก็เลือกที่จะเข้าใจ
เท่อะ โอ๊ย
แกเข้าใจเหรอ
เข้าใจสิก็คุณยุนอาเขาไม่เลือกที่จะเข้าใจ อธิบายไปก็เสียเวลาเปล่า เข้าใจไหมไอพี่บื้อ
ตกลงจะให้ฉันบื้อหรือให้ขี้ทู่
สองอย่างเลย
ขอโทษอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณครับที่เข้าใจ
เรารีบกลับไปทำงานไหมคะ ไม่งั้นพูดจากันว่าหรอกค่ะ
เดี๋ยวครับคุณจียอน ผมขอโทรศัพท์ได้ไหมครับ
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวผมเอาไปซ่อมให้ครับ
อ๋อไม่เป็นไร